ประเด็นต่อมาครับเป็นประเด็นของ
ยังไม่ได้ครับแต่ที่ผมไม่ได้ตัด
การ ผมได้รับข้อมูลมาจากพื้นที่ในภาคใต้ ว่าการชุมนุมในวันที่ 22 ธันวาคมนี้
ได้ครับ แต่ ยังไงขอเจ้าของเดี๋ยวออกมารับเลยเดี๋ยวผมอาจจะ
ที่กลุ่มกกปส. ชุมนุมเนี่ย จะมี
รถค่อนข้าง
กลุ่มที่เรียกว่าฮาร์ดคอร์
ได้ถ้าเสร็จเร็วหน่อย
จะมาร่วม ชุมนุมด้วย แล้วห่วงว่าในสถานการณ์ที่จะใกล้ปีใหม่เนี่ย
ได้ครับ
แทนที่ประชาชนคนกรุงเทพประชาชนคนไทยจะฉลองเทศกาลปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างมีความสุข ก็อาจจะมีคนสร้างสถานการณ์เพราะล่าสุดเนี่ยก็สอดคล้องกับสิ่งที่ตำรวจนครศรีธรรมราช พบระเบิดปิงปองเนี่ย โดยการสืบและก็จับกุม ประชาชน2คนนะครับ ที่เขามีการโยงว่าเคยมาร่วมชุมนุมกับกกปส.เคยคัดค้านรัฐบาลพบระเบิดปิงปอง900ลูก อันนี้ก็มีการสืบมีการข้อมูลว่าน่าจะนำมาใช้ ในการที่ชุมนุมวันที่22ธันวาคมหรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นการลักษณะที่ผมก็ห่วงว่าการเคลื่อนไหวขณะนี้ก็มีการพบสอดคล้องมาต่อเนื่องนะครับ ว่ามีการ พบ กลุ่มที่โยงกับผู้ชุมนุมเนี่ย มีการพบ ระเบิดแสวงเครื่อง รวมทั้งอาวุธรวมทั้งยาเสพติดโดยมีการจับกันอีก นะครับโดยมีการจับกันอีก เมื่อวานนี้ ในลักษณะที่ น่าจะมีการเชื่อมโยงกับสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ซึ่งผมก็ห่วงพี่น้องประชาชนว่าขณะนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่อง แล้วทราบว่าในวันที่ 22 เนี่ย มีการระดมฮาร์ดคอร์ขึ้นมา โดยวันนี้ก็เริ่มเดินทางกันมาแล้ว มีการระดมตั้งแต่เมื่อวาน2วันที่แล้ว แล้ววันนี้ก็เริ่มเดินทางมา สอดคล้องกับการพบระเบิดปิงปองพบอาวุธ พบระเบิดแสวงเครื่องโดยเฉพาะที่นนทบุรีก็อีกรายหนึ่ง อันนี้ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างนะครับเมื่อวานสภ.ปากเกร็ดนนทบุรี ผู้การจังหวัดนนทบุรีเนี่ยได้จับ กลุ่ม ทั้งชายหญิงหลายคนนะครับ พบทั้งอาวุธรวมถึงระเบิดแสวงเครื่อง และที่สำคัญยังพบบัตร ของ กลุ่ม กาดกกปส.อันนี้เราก็ห่วงว่าจะโยงการสร้างสถานการณ์ในวันที่ 22 หรือไม่ซึ่งวันนี้ผมก็อยากให้ทางพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง และก็ฝากไปถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ แกนนำกกปส.ว่าวันนี้ถ้าเกิดเหตุรุนแรงขึ้นมาเนี่ย หลายเรื่องนะครับคุณสุเทพต้องรับผิดชอบ เพราะสถานการณ์ในวันนี้มันล่อแหลมนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ผมได้รับข้อมูลมาว่า จะขัดขวางเรื่องการเลือกตั้ง ไม่มีการเลือกตั้งแล้วอาจจะนำไปสู่การใช้ความรุนแรงและสร้างสถานการณ์โดยเฉพาะใน ช่วง 20 กว่า ก่อนจะปีใหม่นะครับซึ่งจะเป็นทำให้ นอกจากเป็นการ ไม่ทำให้บ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อยแล้วเป็นการทำลายความสุขของคนทั้งประเทศที่จะเฉลิมฉลองในปีใหม่เทศกาลปีใหม่นะครับ